สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีเข้าปกนะคะ ปกเทเลอร์นะคะ ปกเทเลอร์ที่เราตัดมานะ ก็จะมีปกอ่าตรงนี้สองชิ้นนะคะเนาะ จะมีตรงนี้สองชิ้นคือเรามาประกอบกับสาบนะคะ ตัวสาบตรงนี้ก็สองชิ้นนะคะอ่าเราก็จะนำปกข้างบนนะมาประกอบกับตัวอ่าปกปกข้างล่างนะอ่าฐานปกนะคะ ตรงนี้เนาะคือสาบนะคะอ่าตัวเสื้อก็จะทำอีกแบบนึงนะคะอ่า นี่คือสาบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะอ่าเราจะเย็บนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงหักมุมตรงนี้นะคะ หักมุมตรงนี้นะ ตรงมุมแหลมตรงนี้เนาะ เราจะเย็บถี่ไว้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ หลังจากนั้นเราก็จะนำปกมาประกอบตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ อ่า ชนกันนะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเย็บก่อนนะคะ เย็บตรงนี้ทีๆเนาะ หักมุมตรงนี้นะคะ จากมุมขึ้นไปหนึ่งเซน ออกมาทางนี้หนึ่งเซนก็เท่ากับหักมุมสองเซนนะ หักมุมด้วยตีนผีทีๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคลิปตรงนี้นะ ให้มุมตรงนี้พอดีเลยนะคะ ได้มุมทั้งสองด้านเลยนะ จากนั้นก็คลิปนะคะ คลิปตรงมุมตรงนี้เลยเนาะ คลิปไม่ให้โดนตรงเส้นที่เราเย็บไว้นะคะ อ่า นะ ตรงมุมตรงนี้เนาะ เย็บคลิปมุมไว้นะ เดี๋ยวเราจะได้มาเย็บเข้าปกกัน สองข้างเลยนะคะ ได้แล้วเนาะ จากนั้นเราก็นำปกนะคะ ปกที่เราเตรียมไว้เนาะ อ่า เราก็จะนำมาเนานะคะ นี่มาเนาติดกันแบบนี้เนาะ จากจุดตรงนี้นะคะนะ อ่า จุดตรงนี้ อ่า ตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้เนาะ ตรงนี้นะ แล้วก็จิ้มให้มันทะลุตรงปลายปกตรงนี้เลยนะ ปลายปกตรงนี้ กลัดเอาไว้นะคะ เส้นก็ให้ตรงกันนะคะเนาะ ตรงมุมตรงนี้นะ ตรงนี้ชนกันพอดีเลยปลายปกนะคะ ตรงมุมตรงนี้ก็ให้มุมฝั่งนี้กับฝั่งนี้ชนกันนะ แล้วก็จะจับนะ จับตรงนี้แยกนะคะ แยกเนาะ หัก แยกหักออกมาให้โดนกับ อ่า ตรงนี้นะคะ ให้เส้นเขาเท่ากันเนาะ ต้องให้มุมพอดีเลยนะคะ จากนั้นเรามากลัดตรงนี้นะคะ แต่เวลาเราเย็บเนาะ เราจะไม่เย็บให้ มาชนตรงนี้พอดีเส้นนะคะ เราจะหยุดไว้นะคะ หยุดตรงนี้เนาะ เย็บมาถึง จากจุดตรงนี้นะคะ ที่เรากลิ้งไว้ตรงไหล่เนาะ เราก็วัดเข้าไปประมาณหนึ่งเซนนะคะ เราจะเย็บมาแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะได้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันดูเนาะ ตรงนี้เย็บธรรมดานะคะ ไม่ต้องถี่เนาะ มาถึงตรงมุมก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆหมุนตีนผีเข้ามานะ ให้เขาหักมุมพอดีนะคะ ยกตีนผีขึ้นเนาะ แล้วก็หมุนผ้านะคะ หมุนผ้า แล้วก็เย็บมา เย็บมาให้ถึงตรงนี้เนาะ ตรงที่เราติ๊กไว้ตรงนี้นะคะ ให้ห่าง ห่างจากเส้นไหล่ตรงนี้เข้าไปหนึ่งเซนเนาะ ย้ำไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะนำไปรีดนะคะ ไปรีดแยกเนาะ เราจะไปรีดแยกนะคะ ตรงมุมตรงนี้นะ ก็ตัดเอาแหลมๆออกนะคะ ตัดให้เขาหักมุมเนาะ เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า หักมุมอย่างนี้เนาะ เวลาเรา อ่า เวลาเราแยกปุ๊บ มันจะ จะไม่ซ้อนกัน จะไม่หนามากนะคะนะ ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้เราก็ต้องขีบเนาะ เหมือนเมื่อกี้ที่บอกนะคะ เราจะขีบตรงนี้เนาะ อ่า ขีบตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะได้พับเข้าไปอย่างนี้นะคะ เนี่ย พับไหล่ ตรงไหล่นะ พับเข้าไปเนาะ เนี่ย ปกเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรีดแยกนะคะ จากนั้นรีดแยกตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้ก็ปัดนะคะ ตรงนี้ปัดตะเข็บไปด้านปก นะ ตรงนี้ที่เราขีบไว้ตรงนี้เนาะ ปัดไปทางนี้นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็แยกไปตามปกตินะคะ สองด้านทำเหมือนกันเนาะ ต่อไปมาดูตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า นี่คือชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังต่อกันตรงไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำปกนะคะ อ่า ปกชิ้นที่เราไม่ได้อัดผ้ากาวเนาะ อ่า ปกนี้แล้วก็ก่อนที่จะมาประกอบปกนะคะ เราก็ต้องเย็บหักมุมเหมือนเมื่อกี้เนาะ เหมือนที่เราหักมุมตรงสาบนะคะ เราก็หักมุมตรงนี้แล้วก็ใช้กรรไกรขีดเนาะ หลังจากนั้นก็นำปกมาเนานะคะ เนาเหมือนที่เรานำเนาสาบเลยนะ อ่า ก็เนาแบบนี้ตรงหักมุมนะคะ เนาขึ้นมา แล้วก็ข้างหลังก็เนา อ่า คอหลังกับปกนะคะ อ่า เอากึ่งกลางมาชนกันนะคะ แล้วก็เนาเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกันกับตัวสาบนะคะ ปกกับปก อ่า จิ้มกันตรงนี้เนาะ เย็บมาถึงตรงมุมตรงนี้พอดีนะคะ อ่าเย็บมาถึงตรงรอยกลิ้งพอดีเนาะไม่ต้องให้เลยนะคะ เย็บตรงนี้ก็ให้ย้ำนิดนึงนะคะ ย้ำตรงอ่าปกเนาะตรงที่แยกปกตรงนี้นะคะถ้าเราไม่ย้ำมันจะขาดได้มันจะแยกออกเนาะ อ่า เย็บมาถึงตรงมุมก็ยกตีนผีนะคะเหมือนที่เราเย็บสาบ ปกเนาะ เย็บมาถึงตรงมุมนะคะตรงมุมก็ใช้ตีนผีที่ถี่นิดเดียวนะคะนี่ ถี่กว่ากว่าเดิมเนาะนิดนึงนะคะ หมุนนะคะใช้มือหมุนเนาะให้เขาอยู่ตรงมุมพอดีนะคะ อ่าถ้าจะให้สวยต้องอ่าให้โดนมุมพอดีเนาะตรงมุมนะคะ ตรงมุมก็เบาๆนะคะค่อยๆหมุนมาเนาะให้เขาได้มุมพอดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูข้างนอกนะคะเนาะจากนั้นนะคะเราก็จะเล็มนะ เล็มตะเข็บให้เหลือครึ่งเซนนะคะตลอดอ่าตลอดแนวที่เราเย็บเลยเนาะอ่าครึ่งเซนนะคะจากนั้นก็ไปรีดแยกนะคะตรงนี้รีดแยกนะ รีดแยกเสร็จปุ๊บเราก็ขีบตรงนี้เนาะ ขีบตรงอ่าใกล้ๆจะถึงคอหลังนะคะตรงตรงไหล่ตรงนี้เนาะ อ่าขีบเสร็จแล้วนะตัวนี้แยกใช่ไหมคะ ตัวนี้แยกแต่อันนี้ไม่ต้องแยกนะคะก็รีดคู่ขึ้นมาเลยเนาะรีดปัดตะเข็บขึ้นมาทางด้านปกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเย็บเย็บปิดปกนะ ส่วนข้างหลังนะคะเราก็เล็มนะเล็มตะเข็บให้เหลือครึ่งเซนนะคะเหมือนกันเนาะ ครึ่งเซนเหมือนกันแล้วก็คลิปนะคะครึ่งเซนแล้วก็คลิปแบบนี้เนาะ คลิปนิดนึงนะคะมันจะได้ไม่ตึงเนาะ รีดแยกตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะตรงมุมก็อย่าลืมตัดตรงแหลมๆออกนิดนึงนะคะจะได้ไม่หนาเนาะเวลาอ่าเวลาเรารีดแยกนะคะ ตรงนี้ตรงปกนี้ก็ขีบนิดนึงนะเวลาอ่ารีดจะได้ไม่ตึงเนาะ เทเลอร์นะคะอ่าเราพอเราเย็บมาแบบนี้แล้วเนาะอ่าเย็บมุมมาแล้วตรงนี้นะคะหักมุมมาเรียบร้อยเราก็จะมารีดแยกนะคะอ่ารีดแยกตรงนี้เนาะตรงนี้รีดแยกนะคะ อ่าแยกมาถึงมุมนี้นะ ตรงนี้ก็รีดรีดมุมให้เขาสวยๆนะคะนะ รีดแยกมานะตรงนี้อ่าตรงนี้ไม่ได้แยกนะคะตรงคอหลังเนาะไม่ต้องแยกนะคะตรงคอหลังตรงนี้นะ อ่าที่เราขีบไว้เมื่อกี้นะคะที่เราขีบไว้เมื่อกี้เราไม่ต้องแยกแล้วนะตรงนี้เนาะเราจะแยกเฉพาะตรงนี้อ่ามามุมนี้นะคะ อ่ะมาดูเนาะดูกันชัดๆเลยนะคะนี่คอหลังก็พับไว้เลยนะ อ่าเวลาพับนะคะเราก็จะพับอ่าเนี่ยออกมาจากเส้นตรงนี้นิดนึงนะคะนะขยับออกมานิดนึง นะนิดเดียวนะคะ พอเวลาเราเย็บเนาะจะได้มีที่พื้นที่เกาะนะคะตรงนี้เนาะ เย็บจะได้เย็บติดอ่าชิ้นหลังเนาะคอหลังนะคะ เนี่ยปกจะได้สวยๆนะคะนะ ตรงนี้เนาะตรงสาบตรงนี้ที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะเราปัดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ ปัดขึ้นไปนิดนึงเนาะ แล้วตรงนี้ก็แยกตามปกตินะคะ เนี่ยเวลารีดมุมนะคะรีดมุมตรงนี้เนาะก็ให้อ่า มุมเขา ตรงกันพอดีเลยนะคะตรงนี้นะ นี่ ปกเขาจะออกมาสวยนะคะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้เนาะ นะคะนะ อันนี้ชิ้นหลังนะคะปกหลังเนาะตรงนี้คือสาบนะคะ ตรงนี้คือสาบนะตัวเสื้อก็ทำเหมือนกันนะคะเย็บเหมือนกันแบบนี้เลยเนาะ นี่นี่คือปกหลังนะคะ ตรงนี้คือตัวสาบนะ ตรงนี้ได้แล้วนะคะเนาะเป็นสาบนะสาบของปกเทเลอร์นะคะ ตรงนี้เนาะ ได้แล้วสาบเราเก็บไว้ก่อนนะคะเราก็มาทำตัวเสื้อต่อนะ ตัวเสื้อที่เราเย็บมาแล้วเมื่อกี้เนาะ อ่าหลังจากที่เราเย็บอ่าปกตรงนี้ปกหลังนะคะประกอบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเราก็มารีดเนาะรีดเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็รีดแยกเหมือนกันเนาะ ตรงนี้รีดแยกนะ พับตรงมุมด้วยนะคะ อ่าส่วนตรงนี้ที่เรารีดเมื่อกี้เนาะปัดตะเข็บให้ไปทางด้านปกนะคะ อ่าตรงนี้นะดูดีๆนะคะตรงนี้ ตรงไหล่ตรงนี้เนาะปัดตะเข็บให้ปัดมาทางนี้นะคะ ปัดมาทางด้านปกเลยเนาะ ได้แล้วนะคะสำหรับคอหลังเนาะคอหลังตรงนี้กับปกนะคะ